ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่ากล่องสกินสายคิวนะครับ มาพร้อมกับสกินถูกละอิกกี้เนกุสปุกนะครับ ที่เรียกว่าหายากและราคาแพงๆนะครับผมเชื่อว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการแต่ละสกินต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับ โดยในเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ที่ 25 นะครับ ถึงวันที่ 31 นะครับ ก็ราวๆ 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะเพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับก็เหมือนกับวงแหวนเวททั่วไปนะครับ วงแหวนเวทเนี่ยสุ่มทีนึงนะครับ ก็ต้องใช้คัมภีร์ขั้นสูงหรือไม่ก็คูปองใช่ไหมแต่อันนี้ใช้ได้แค่คูปองเท่านั้นนะครับเรียกว่าเป็นการบังคับให้ใช้คูปองในการสุ่มนั่นเองนะครับเพราะสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้สกินเหล่านี้เลยนะครับหรือว่าพวกชุดต่างๆนานาแล้วก็เป็นปืนคู่ด้วยนะครับแต่โอกาสออกของปืนคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอยู่ที่ 55.55% อยู่ที่ 55% เท่านั้นนั่นเองนะครับส่วนเหรียญนะครับที่เราจะต้องเก็บทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ไปร้านค้านะครับแล้วก็อยู่ที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะฮะ แลกเปลี่ยนแซ่นะครับก็เนี่ยมี 7 22 30 แล้วก็ 40 นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า แรงอยู่นะแรงอยู่นะเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปคำนวณกันเลย let's go นะครับเดี๋ยวผมจะทำการคำนวณแค่อันเดียวแล้วกันนะเพราะว่าวิธีอื่นมันคิดเหมือนกันนะครับกล่องสายชิวนะโอกาสออกอยู่ที่ 55% สุ่ม 100 ออก 55 คิดเป็น 1 ต่อ 1.81 นะครับถ้าถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มันยังไงก็เอา 100 ตั้ง แล้วหารด้วย 55นะจะเท่ากับ 1.81 นั่นเองครับต่อไปนะครับต้องการ 7 อันก็เอา7ไปคูณกับ 1.81 จะได้กับ 13 นะครับต่อไปเอา 13 ไปคูณกับจำนวนกล่องจำนวนราคาของมันก็คือกล่องหนึ่ง15 คูปอง 93 ไปคูณกับ 15 จะได้เท่ากับ 195 คูปองนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคเราไปสรุปกันเลยนะครับผมมา โอเคครับมาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการนะครับชุดของ Violet นะครับต้องใช้ทั้งหมด 195 คูปองนะครับต่อไปต้องการสกินของ Sata Vanquisher Gift นะครับต้องใช้ทั้งหมด 600 คูปองนะครับต่อไปต้องการสกินนาครอสหรือว่าสกินของ Violet นะครับต้องใช้ทั้งหมด 810 คูปองนะครับต่อไปต้องการสกินของ Iggy หรือว่าสกินของเซเนียลนะครับต้องใช้ทั้งหมด 1,095 คูปองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่ผมคิดเนี่ยคือคุณสุ่ม 1 ครั้งเนี่ย แล้วเวลาคุณได้ไอเนี่ยผีเสื้อนะครับปืนคู่เนี่ยนะครับคุณได้แค่ 1 อันนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณสุ่ม 1 ครั้งคุณมีโอกาสได้ปืนคู่ 2 อัน 3 อัน 4 อัน หรือสมมติใครโชคดีนะครับก็จะได้สกินไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะแต่ที่ผมคำนวณก็คือคุณสุ่ม 1 ครั้งนะครับ คุณก็จะได้เป็น ปืนแค่ 1 อันนะครับต่อ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเยอะเกินไปสักนิดหนึ่งหมายถึงว่าราคามันจะ overrate นิดๆนะแต่ว่าถ้าใครโชคร้ายประมาณผมเนี่ยก็จะได้ตามที่ผมคำนวณนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ มีพวกกล่องลดราคานะครับทั้งกล่อง10 คูปองนะครับกล่อง 30 กล่อง 20 นะครับก็รวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นจำนวนทั้งหมด30 มีทั้งหมด 60 กล่องนะครับ60 คูณกับ 15 นะครับจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ60 คูณ 15 12 2 30 30 เป็น 900 บาทนะครับสมมติคุณซื้อแบบราคาปกติอยู่ที่ 900 บาท แต่ถ้าซื้อแบบโปรโมชั่นตอนนี้นะครับจะลดเหลือแค่เพียง 670 บาทเท่านั้นนะครับถูกกว่าเดิมถึง 230 บาทเลย 230 คูปองเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มาอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมกล่องสกิน carry นะครับโดยกล่องนี้จะเป็นการเปิดเพื่อรับ 1 สกินที่คุณยังไม่มีนะครับก็ถ้าถามว่าสวยไหมนะผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับสมมติคุณได้สกินของเอเดนดอร์เนี่ยเอเดนดอร์มันมาขายเท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วน่าจะ500ป่ะนะครับสกินของเทลนาร์แล้วก็สกินของวิฟอะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้เลยนะผมก็สนใจอยู่นะแต่ว่ารอดู Battle Pass ก่อนดีกว่านะครับประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ดูจนจบนะครับก็อย่างน้อยก็คอมเมนต์มาให้ผมดูแล้วกันว่าสกินไหนในเนี้ยสกินไหนคุ้มสุดนะครับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับพวกรายละเอียดสกินพวกเนี้ยผมอยากจะรู้จริงๆว่าสกินไหนคุ้มสุดในนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะฝากทุกคนด้วยนะครับผมอยากรู้จริงๆแต่ผมไม่ได้หาข้อมูลเลยนะครับคุณบอลวชิรวิทย์ <laughs> ผมคุยกับคุณอยู่ผมรู้ว่าคุณดูถึงตอนนี้แล้วคุณเป็นคนที่ข้อมูลแน่นมากนะครับผมฝากด้วยนะคุณบอล นะครับประมาณนี้ในสำหรับทั้ง2กิจกรรมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับดู stream ของพี่โต้นะครับไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องพี่โต้แหละนะครับ stream วันนี้ก็รู้สึกว่าพี่โต้แก happy มากๆนะครับรู้สึก ผมก็หาย down แล้วผมก็ไม่รู้ผม down ทำไมนะ แต่ก็รู้สึกดีนะที่ตัวเองรู้สึกว่าครั้งหนึ่งอ่ะเคยเชียร์เบคอนนะครับแล้วก็พ่ายแพ้มานะครับแต่ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยคือกูก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นเหมือนเคยรู้สึกเหมือนแบบว่าเราเป็นหุ่นยนต์แล้วเราก็รู้สึกเหมือนมีทำอะไรเรารู้สึกแบบเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเรายังเป็นคนแบบยังเป็นคนที่มีนี้อยู่ยังมีเป้าหมายยังแบบยังอยากมีชีวิตเพื่อดูพวกทีมพวกเนี้ยแบบว่าชิงแชมป์อยู่เนี่ยครับก็เรียกว่าเป็นการค้นพบ เป้าหมายในการดำรงชีวิตของผม อีกเป้าหมายหนึ่งแล้วกันนะครับรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ สวัสดีคุณเมื่อวานไปเชียร์หน้างานมาครับเบคอนแพ้ผมกลับบ้านมาซึมเลยแต่เป็นกำลังใจให้ต่อไปครับเบคอนไทม์เย้นะครับเรียกได้ว่าคุณปิงคุ้งสวัสดีครับคุณปิงโอ้โห เรียกได้ว่ามานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาคอมเมนต์ใช่ไหมคุณปิงนะครับก็เชียร์เบคอนไทม์เหมือนผมเลยนะครับสวัสดีแล้วก็ โหขอบคุณมากนะที่ได้รับไปเชียร์เบคอนไทม์นะครับเป็นกำลังใจเป็นตัวแทนของพวกเรานะคุณปิงนะครับสวัสดีคุณอาโทรีด้วยนะครับวงแหวนนี้6เต็ม10ครับแต่กล่อง179คูปองคุ้มครับขอบคุณคุณอาโทเรียด้วยนะครับคุณอาโทเรียก็ข้อมูลแน่นนะสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับสกินอื่นไม่แน่ใจแต่ถ้าคือสกินคาเฟนี่คุ้มแน่นอนครับกล่อง179คูปองคุ้มมากนะครับแล้ววันนี้ก็มีคนเติมกับผมนั้นเป็นคุณทักษิณนะมาเติมผม310คู310 บาทนะครับเติมผมไปนะครับนี่คุณบอลวัชรวิทย์นะครับกิจกรรมแรกแพงครับอย่างเช่นสกินอัลติเมทคาเฟนี่นะครับแพงเกินครับส่วนสกินที่2ผมว่าถูกนะครับสกินรอเดอร์กับอลิสผมเคยซื้อมา400กว่าเลยครับกลับมาขายครั้งนี้อยากต่อยเจมมากเลยนะครับ <laughs> โอ้โหคนซื้อก่อนก็ปวดใจนะครับสวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับอยากได้อารัมนะครับถ้าคนดองคัมภีร์ไว้น่าจะคุ้มนะครับเสียดายเบคอนมากๆอยากได้ถ้วยในบ้านเราแต่ไม่เป็นไรนะรอบหน้าเอาใหม่ก็ได้นะครับสวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับแต่เรียกว่า คนเดียวกันนะครับคนคอนเดียวกันคนเชียร์เบคอนเหมือนกัน สวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับซึ่งเซ่เหมือนกันครับพี่เชียร์เบคอนมาตลอดโอ้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะ สวัสดีคุณณัฐวัฒน์ด้วยนะครับกลับมาแล้วสวัสดีครับณัฐวัฒน์ สวัสดี227คูปองได้มันกี่ดอกนะต้องสุ่มทีละ1หรือทีละ5นะครับก็ที่ผมไปคอมเมนต์มานะครับที่ผมไปดูมานะครับก็มีส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์แบบว่าสุ่มทีละ5อันออกคุ้มกว่านะครับที่ผมไปเคยตั้งโพลถามคนในช่องแชทผมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพิรพรด้วยนะครับพี่ Dimension Mega มีโอกาสครับผมมีโอกาสอยู่แล้วนะครับแต่ไม่รู้จะมาวันไหนแต่ว่ามาแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าเป็น cycle นะเป็นช่วงของมันนะครับซึ่งไอ้คือสกินนาคอสเนี่ย ผมทำมาหลายรอบไปแล้วนะครับทำมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 4,000 5,000 นะครับประมาณนี้เลยนะครับกล่องสกิน179คูปองคุ้มนะครับขอบคุณสวัสดีคุณข้าวด้วยนะครับ สวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับคุ้มไหมถามใจดู เอางี้เลยเหรอสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์ด้วยนะครับก็รอดูคลิปอยู่เลยพี่นะครับสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อเช้าหรือเมื่อคืนวะเมื่อเช้าเมื่อคืน <laughs> มาคนแรกนะคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับจำได้ผมจำได้เลยคุณโจเซฟมาคนแรกลงคลิปปั๊บมาปุ๊บขอบคุณมากจริงนะคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับนอนไม่หลับนะครับนอนไม่หลับก็เลยมาดูด้วยนะครับสวัสดีคุณพานุวัฒน์ด้วยนะครับพานุวัฒน์สริยานะสวัสดีคุณเซเนโร่ด้วยนะครับผมสุ่มดีไหมผมอยากได้กินคาเฟนี่ผมมีอยู่90 กว่าอันนะครับอยากใช้ดวงอ่ะนี่มี70ได้มา8อันเองโอ้โคตรเกลือ เกลือจะจัดนะครับสวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับเบคอนแพ้นะครับใช่ครับเบคอนแพ้ ผมก็ซึมเหมือนกันไม่ต้องซึมเราซึมเหมือนกัน เศร้าเกินสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับ สวัสดีคุณคมกิจนะครับมาน้อยแต่มานะอีกแล้วนะครับเดี๋ยวทรงเนี้ยเขาเรียกว่าทรงคนได้วอลพาร์ต <laughs> คอมเมนต์น้อยๆเนี่ยผมเห็นหลายคนแล้วตั้งแต่คุณยูอาร์ก็เซเว่นอ่ะแรกๆจะแบบไม่ค่อยชอบคอมเมนต์แล้วคือได้เว้ยมาคอมเมนต์คลิปที่มันเป็นวันเกิดของตัวเองพอดีแล้วคือได้วอลพาร์ตไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เรียกได้ว่าที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วที่ทำให้ผมรู้ว่าคนเชียร์เบคอนและเป็นคนคอเดียวกับผมเนี่ยเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าเข้าใจความรู้สึกของกันและกันนะครับตอนนี้ผมก็รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วครับรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วหายซึมๆแต่มันก็ยังมีตึกๆนิดหน่อยแต่พอได้ดู stream พี่โต้ที่เขา stream ไปในช่องหมูหวานนะครับใน YouTube นะครับก็รู้สึก ว่าพี่เขาก็ happy ดีนะพี่เขาก็ happy ดีนะครับก็รู้สึกดีมากๆนะครับรู้สึกดีขึ้นแล้วแหละนะครับประมาณนี้เลยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เรียกว่าทำให้ผมรู้ทุกคนก็เชียร์เบคอนเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะขอบคุณจริงๆเรียกว่าอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะแจกวอลพาร์ตนั่นเองนะครับไปเรื่อยเหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับใครอยากจะเติมเกมก็สามารถทำมาที่เพจแตงโกที่ช็อปได้เลยนะครับใครเติมวันนี้กับผมไม่เอาดีกว่านะครับไม่เอาแต่ถ้าใครอยากจะเติมเกมกับผมก็สามารถทักมาได้แล้วกันนะเนี่ยคุณทักษิณก็มาเติมกับผมเรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย นะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่ดูคลิปจนจบนะครับใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่า30แล้วก็ในกล่องสกินวันเนี้ยนะครับที่มีทั้งหมด6สกินซื้อ1สกินจะสุ่ม1สกินที่คุณไม่มีเนี่ยกล่องไหนคุ้มสุดสำหรับไม่ใช่สกินไหนคุ้มสุดในนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคน ช่วยผมหน่อยละกันนะครับอยากรู้จริงๆว่าสกินไหนคุ้มสุดเพราะที่ผมเห็นเนี่ยเทลมันก็เหมือนจะแพงปะ นะครับเทลก็เหมือนจะแพงนะครับมีหลายสกินที่คิดว่าน่าจะแพงไวโอเลตวิปอะไรเงี้ยนะครับคิดว่ามันน่าจะแพงนะครับประมาณนี้เลยนะครับดูจบพิมพ์มาหน่อยว่า30แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่เรียกว่า เป็นกำลังใจให้ผมจริงสำหรับเมื่อวานเนี่ยผมก็รู้สึกดิ่งๆเหมือนกันแล้วก็มีหลายคนที่รู้สึกเหมือนกันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นคนเดียวนี่หว่านะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆนะครับรู้สึกดีมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนตัวลาไปก่อนจริงๆแล้ว ไว้เจอกันในเพจ2นะคลิปหน้าไว้เจอกันนะผมบ๊ายบายเฮ้ยแล้วก็มี collab ด้วยนะเป็น Hunter x Hunter นะครับนาคอสมี skin นาคอสด้วย <laughs> ยังไงเดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันเพจ2เจอกันนะผมบ๊ายบาย